ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจคิดบวก ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์
ทรัพย์สินมากขนาดไหนยังไม่ดีเท่ากับแวดล้อมด้วยกัลยาณมิตรนะลูก มีคุณพ่อคุณแม่ ที่ปรารถนาดีต่อเราเป็นอย่างมาก มีคำพูดคำหนึ่งพระอาจารย์ชอบมาก คำพูดคำนั้นคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรครับ
มันเป็นเรื่องง่ายถ้าทำตัวให้น่ารักและมีคนมารัก หนูจะทำตัวแบบต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างทำตัวดีกับคนอื่น
ประจำครับ
เออ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง เออ ต่อหน้ามาพับลับหลังตะโก เคยได้ยินไหม
เคยครับ
มือโตตีนเย็นการงานเบื่อเหม็นข้าวปลากินได้ อร่อยอร่อย พวกลูกขี้เกียจ มือโตคืออะไรรู้ไหม
โอ
มือ้ใบมือโตมันจับหยิบจับอะไรไม่ได้
ย ครับ
ตื่นเช้ามามันไม่เคยช่วยงานพ่อแม่ มันหยิบจับอะไรมันเป็นใบตาลมันไปหมดเลย ตีนเย็นการงานเบื่อเหม็น เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อเจอลำบากหน่อยจะเป็นจะตาย นี่ อาการเป็นพวกติดเกมในเบื้องต้น มันเป็นเรื่องง่ายถ้าทำตัวให้น่ารักและมีคนมารัก แต่เป็นเรื่องยากมาก ถ้าใครทำตัวไม่น่ารักแต่เรายังรักและให้อภัยเขาได้
ครับ
หนูไม่น่ารักในสายตาคุณแม่มากี่ร้อยกี่พันครั้งแล้ว บางเรื่องแทบจะให้อภัยไม่ได้เลย แต่ถ้าไปทำกับคนอื่นเนี่ย คนอื่นเขาจะจงเกลียดจงชังหนูไปตลอดทั้งชีวิต แต่มีอยู่คนเดียวเลยที่สามารถให้อภัยได้ทุกสถานการณ์แม้เราจะไม่น่ารัก สุดยอดไหมครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดมากเลย เออ เมื่อฟังพระอาจารย์ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนนี้มันรู้สึกว่าเกิดความรู้สึกอะไรตอนที่คุยกับพระอาจารย์อยู่เนี่ย
เกิดความรู้สึกว่าอยากรู้อยากเห็นมากยิ่งขึ้นครับ
อยากรู้อยากเห็นอะไร
อยากเห็นสิ่งที่มันเป็นความจริงของโลกใบนี้ครับ
เออ แล้วที่ผ่านมาไม่เห็นเรื่องไง มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย
ที่ผ่านมาผมแบบขี้เกียจมาตลอดครับ
ชีวิต ชีวิตทุกคนก็อยู่ไม่ถึงร้อยปี แล้วก็มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอน เขาก็ให้สั่งสมคุณงามความดีทานบารมีอยู่ตลอดทุกเมื่อเชื่อวัน สิ่งนี้ก็เป็นสัจธรรมยังไม่เห็นอีกเหรอ มิน เออ แล้ว แล้วในชีวิตที่ที่ผ่านมานี้คุยเรื่องเกมกันอยู่นะ คุยเรื่องเกมเวลาเล่นเกมแล้ว โยมแม่คุยไม่ดีกับเราเรามักจะเกลี้ยกล่อม แล้วมันจะมีสติยับยั้งชั่งใจสักนิดนึงเนี่ยมันควรจะมีนะพระอาจารย์ว่า ใจ ของเรามันควรที่ มีวิหาร คือที่อยู่วิหารธรรมคือที่อยู่ของใจ เวลาอะไรมากระทบ มันควรที่จะมีที่ยึดเหนี่ยว เพื่อที่จะไม่ให้ มันเกลี้ยกล่อมสามารถระงับลงได้ เนี่ยสามารถระงับลงได้ วันนี้สนทนากับพระอาจารย์ ในเรื่องของชีวิตเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง ที่ ผ่าน ความรู้สึกผ่านอาการของโรคชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสารเคมีในสมองไม่เท่ากันหรือควบคุมตัวเองไม่อยู่วันนี้ก็คุมได้ในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าก็ยังจะต้อง เอ่อดูแลเยียวยารักษาตัวเองอยู่ตลอดแต่ถ้าเกิดปัจจัยที่จะเสริมให้ไม่ให้โรคนี้หายก็คือเรื่องของเกม <laughs> เรื่องของเกมเท่านั้นแหละ
ครับ
ที่ทำให้เรามันเกลี้ยกล่อมอยู่ตลอดเวลาถ้าลดได้ก็ดีนะพระอาจารย์ว่า เออ มันมีอะไรไหมที่จะทำให้ชีวิตของเด็กคนหนึ่งเนี่ย ลดการเล่นเกม โดยที่ไม่ไปหมกมุ่นเนี่ยมันจะต้องมีอาศัย ต้องให้คน ต้องให้สูญเสียอะไรก่อน ถึงจะต้องเลิก พระอาจารย์ถามถามความรู้สึกอยากรู้ชีวิตจิตใจของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งว่า พ่อแม่ก็กราบแล้วกราบอีกเลิกเถอะลูกเลิกเถอะลูก เรียนเถอะลูกมากินข้าวเถอะลูกจะกินข้าวขนาดประโยชน์ของตัวเองยัดใส่ท้องของตัวเองใส่ปากยังไม่กินนะเด็กบางคนน่ะหนูรู้ไหม
ดูครับ
มันจะต้องมีอะไรถึงจะทำให้เด็กคนนี้มันเลิกเลยนะเอา ถามจริงๆสิ ต้องแลกอะไรกับชีวิต
แลกกับความเจ็บปวดครับ
ถึงจะเลิกใช่ไหม
ใช่ครับ
จากหมอบกราบว่าเลิกเถอะลูกก็ไม่เลิก ต้องรอให้เจ็บปวดก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องรอให้สูญเสียอะไรก่อนเลยใช่ไหม สมมุติ ถ้าพระอาจารย์ถามว่าชีวิตนี้จะเลิกเล่นเกมไหม
ก็มีช่วงหนึ่งที่ผมเคยคิดจะเลิกแต่มันก็เลิกไม่ได้ครับ
ฮะ
มันเลิกไม่ได้ครับ
ถ้าวันนี้พ่อกับแม่ไม่อยู่กับเราแล้วเกิดความ ไม่เที่ยงแท้แน่นอนเกิดล้มหายตายจากจากเราไปเนี่ย ยังจะเล่นอยู่ไหมถามจริงๆสิ
ไม่เล่นแล้วครับ
ไม่มีเวลาเล่นใช่ไหมต้องหาเงินเองใช่ไหม
ใช่ครับ
เออต้องเรื่องปากเรื่องท้องเด็กที่ท้องมันอิ่ม เด็กที่เคยสบาย ความสบายมันทำร้ายคน เอาละ วันนี้ได้สนทนากับน้องมินนี่ มาพอสมควร คำตอบ ของคำถามของพระอาจารย์ที่เด็กคนหนึ่งตอบมันก็มาจากความรู้สึกนึกคิด ที่ สภาวะแวดล้อมที่เขาพอยังที่มีอยู่ ก็พอได้ยินได้ฟัง น่าจะเป็นเครื่องเตือนเตือนใจ สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองหลายท่านที่ ที่ กำลังประสบเจอกับลูกบุคคลผู้ที่เป็นที่รักกำลัง ติดเกมจนไม่สามารถที่จะ ดึงกลับคืนมาได้ ก็ รายการ อารากแก้วศาสนทายาทก็เดินทางมาถึง สุดท้ายแล้วอาตมาภาพพร้อมทั้ง นายสุทธาก็จะได้ ลา ญาติลาโยมไปณโอกาสนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน มีชีวิตครอบครัวที่ร่มรื่นชื่นเย็นและก็ อบอุ่นในมีความอบอุ่นภายในครอบครัว คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ สมความปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร